วันนี้เราจะมานำเสนอ สื่อการสอนการแยกประเภทผักค่ะ ไปดูกันเลย
ประเภทที่1นะคะ ได้แก่ผัก กินใบกินต้นนะคะ จะได้แก่ตระกูลผักกาดขาว กะหล่ำปี ผักคะน้า ผักบุ้งนะคะ ผักประเภทกินใบกินต้นเนี่ย ก็คือผักตระกูลที่เราสามารถกินได้ทั้งใบและกินได้ทั้งต้นของมันเลย
ค่ะ ผักประเภทที่2นะคะ จะได้แก่ผักกินใบกินผล ได้แก่พวกตระกูล มะเขือเทศ พริกต่างๆนะคะ ถั่วฝักยาว แตงกวา ผักประเภทกินใบกินผลก็คือ ผักที่เราสามารถกินได้แต่ผลของมัน ใบและลำต้นของมันเราไม่สามารถทานได้ค่ะ
ประเภทที่3ค่ะ ผักกินหัวกินราก ได้แก่แครอท บีทรูท หอมหัวใหญ่ หอมแดง มันฝรั่ง หัวไชเท้า กระเทียม เป็นต้นค่ะ ผักกินหัวกินรากก็คือ ผักที่มีผลอยู่ใต้ดินนะคะ เราจะเอาผลของมันที่อยู่ใต้ดินเนี่ย เราสามารถรับประทานได้ค่ะ
วิธีการเล่นเกม การแยกประเภทของผักนะคะ คุณครูจะมีป้ายภาพนะคะ และก็มีถาด จะให้เด็กๆเนี่ยหยิบผักประเภทต่างๆนะคะ วางในถาดที่ตรงกับประเภทของผักนั้นๆค่ะ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยค่ะ อันนี้ก็เรียงการแยกประเภทของผักต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ประเภทที่1 ผักกินผล ประเภทที่2 ผักกินหัวกินรากค่ะ และประเภทสุดท้าย ผักกินใบกินต้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ